พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงช่วยชำระล้างและทำให้ได้รับความรอด พระองค์นำสู่ที่สว่างปลอดภัยไร้บาป พระเจ้าอยู่เหนือบาป อยากสัมพันธ์อยู่กับพระองค์ต้องละทิ้งบาป เพื่อดำเนินชีวิตในแสงสว่างของพระเจ้า ไม่ใช่คิดเพียงว่าพระเจ้าจะทรงยกโทษให้ การคิดแบบนั้นคือการผรุสวาทต่อพระเจ้า คริสตชนหลายคนก็ไม่ได้ค่อยตระหนักถึงเรื่องนี้ ผู้ที่มีความเชื่อแท้จริงต้องไม่มีใจมืดบอด แต่ดำเนินชีวิตในพระพรที่เปี่ยมด้วยความสว่าง นั่นคือการมีความนบนอบที่นำสู่ชีวิตที่ไร้บาปโดยสิ้นเชิง มีชีวิตนิรันดร สิ่งต่างๆนี้เป็นไปได้ผ่านทางการนอบน้อมเชื่อฟังอย่างครบครัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความสว่างและทรงทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไป เราอยู่ในพระองค์เราก็เดินในแสงสว่าง และเราต้องไม่คิดถึงเพียงแต่ตนเองแต่ต้องดำเนินชีวิตร่วมกับผู้อื่นด้วยความยินดี เพราะทุกคนได้รับการช่วยชำระล้างให้สะอาดจากบาปทั้งสิ้นในพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงต้องหลั่งพระโลหิตสำหรับโทษบาปของเรา สิ่งที่เราต้องตระหนักคือสำนึกว่าเรานั้นเป็นคนบาป อย่าหลงผิดหลอกลวงตนเองว่าปราศจากบาป แต่ต้องยอมรับต่อพระเจ้าในบาปที่เราทำและวอนขอการช่วยให้รอดและการอภัย อาศัยพระเยซูเจ้าผู้ทรงไถ่เราที่กางเขน อย่าไปทำบาปอีกแล้วคิดเพียงว่าไปสารภาพบาปแล้วก็จะได้รับการอภัย การทำเช่นนั้นคือผู้ที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตในพระเจ้าและกำลังปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือการดำเนินชีวิตในความจริง ซึ่งเป็นคำแนะนำสำหรับคริสตชน เพื่อจะได้ไม่อ่อนแอฝ่ายกาย แต่จะได้มั่นคงอยู่ในพระเยซูเจ้าผู้ชนะบาป และจะนำไปสู่ความสมบูรณ์ครบครัน ที่พระเจ้าทรงช่วยฟื้นฟูเราทั้งหลาย ผ่านทางพระเยซูเจ้าผู้ชอบธรรม ที่มาไถ่บาปมนุษย์ทุกคน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยเราให้ได้รับความรอด โปรดประทานพระกำลังที่เข้มแข็งในการติดตามพระองค์ พร้อมที่จะเสียสละน้ำใจตนเอง เพื่อจะได้ทำตามพระประสงค์ที่ทำให้ได้มั่นคงอยู่ในความเชื่อ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น ครั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด